สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับจากทางช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมก็ วันนี้ก็จะมาพามาดูของแจกที่จะแจกในไลฟ์สดนะครับไม่รวมหน้าเฟซไม่รวมใน TikTok นะครับ
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะลงใน TikTok แล้วก็แชร์ไปยัง ตัว เพจ Facebook ของผมด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นช่องทาง TikTok นะครับแต่ตัวนี้ผมจะลงใน YouTube ก่อนนะครับตอนแรกนะครับอะไรตัวนี้นะครับผมจะแจกก็คือผมจะแจกในไลฟ์ของ TikTok นะครับพอดี ผมไลฟ์ไม่ได้นะครับพอดีเขาแบนผมนะครับก็เลยทำให้ไลฟ์ไม่ได้โอเคผมก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะไลฟ์ใน YouTube นะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับเพราะว่าในวันที่29นะครับวันเวลาไม่ได้บอกนะครับก็ติดตามไปเอาแจ้งเตือนตอนไหนก็เข้ามาดูนะครับอย่าพลาดนะครับ ผมจะมาแจกคนที่ติดตามผมมาติดตามผลงานของผมนะครับในช่วงเวลาตลอดที่ผมเข้าวงการมานะครับ ก็ของที่จะแจกก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่จะแจกในไลฟ์นะครับไม่รวมในหน้าเฟซครับกิจกรรมก็อาจจะทายตัวเลขต่างๆจากเหรียญจากธนบัตรอะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของญาติพี่น้องพ่อแม่ผมอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเสื้อลูก53นะครับที่ผมจะแจกตัวนี้ก็คือที่เด็ดเลยนะครับ เสื้อลูก53เป็นตัวงานเสื้ออย่างดีนะครับตัวนี้ ไม่ได้แจกตัวธรรมดานะครับสังเกตดู นะครับบางตัวเราไปใส่ลูกเชียร์อย่างเงี้ย หลวมแต่ตัวนี้คือฟิตนะครับนี่ ฟิตแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหลวมมากนะครับ1ตัวนะครับชุดอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีแหวนสลักคลิปล็อกไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสปริงตัวพิเศษนะครับทนรอบ 12,000 รอบได้นะครับนี่ มีแจกให้2คู่นะครับไม่ใช่ว่าแจกทั้ง2คู่นะแจกทีละคู่นะครับสมมติทายถูกก็รับไปเลย1คู่นะครับค่าจัดส่งอีกต่างหากนะครับ แล้วก็จะมีสปริงตัวเทพนะครับ1คู่ที่แจกนะครับแคมนะครับ110 53 54นะครับแจก2ตัวแผ่นกดนะครับอีก3ตัวอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกชุดโซ่ล้อลิ้นชุดสะพานโซ่นะครับแคม125แคม110นะครับที่จะแจกในไลฟ์นะครับก็ ฝากติดตามไว้นะครับทั้งช่องทาง TikTok นะครับแล้วก็ YouTube ช่างอัฐวาซาบินะครับก็พิมพ์ไปใน TikTok ว่าช่างอัฐวาซาบิก็เจอผมนะครับ คนติดตามตอนนี้ก็อยู่ใน TikTok ประมาณ 80,000 กว่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณ 80,000 กว่าแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยเข้าเหมือนกัน แล้วก็ YouTube ช่างอัฐFacebook ช่างอัฐวาซาบินะครับแล้วก็จะมีเพจร้านช่างอัฐวาซาบิก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผมอาจจะมาไลฟ์ใน YouTube นะครับ ใครอยากร่วมสนุกกดบวก1ใน YouTube ให้ผมหน่อยนะครับกดบวก1ใน YouTube ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยู่ใน TikTok หาช่องทาง YouTube ไม่เจอนะครับก็กดเข้าไปที่หน้า TikTok ผมนะครับจะมีช่องทาง YouTube เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าเข้าไปยังไงนะครับนี่ ก็จะเข้ามาเจอ YouTube ของผมนะครับก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย ช่องทางใน YouTube นะครับตอนนี้มีคนติดตาม อยู่ประมาณ 10,000 คนนะครับ 10,000 คนนะครับส่วนช่องทาง Facebook อยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับ ครับถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามานะครับ ก็อาจจะมีเพิ่มเติมนะครับก็ ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ 10,000 sub แล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับทั้งทาง TikTok นะครับ 80,000 sub ก็ขอบคุณมากนะครับทั้งทาง Facebook ใหม่ที่มีคนติดตาม 5,000 กว่านะครับเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยของผมมัน โดนสแปมหรือโดนอะไรไม่รู้นี่แหละนะครับเข้าไม่ได้แล้วเฟซก็หายไปเลยนะครับก็ได้สมัครใหม่ได้ประมาณปีนึงแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน อ่ะส่วนของแจกเพิ่มเติมอาจจะดูกันอีกทีในไลฟ์นะครับว่า อยากได้อะไรนะครับอยากได้อะไรนะครับพวกเรือนพวกอะไรก็มีนะครับก็มีนะครับเรือนผมไม่แจกของเทียมด้วยผมแจกแท้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยกดบวกหนึ่งในคอมเมนต์ YouTube ให้ผมหน่อยนะครับใครอยากร่วมสนุกนะครับกดบวกหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกในวันที่29นะครับกดติดตามไว้นะแจ้งเตือนผมขึ้นว่าผมไลฟ์เข้ามาดูได้เลยนะครับก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะครับถ้าผมไลฟ์ใน YouTube นะครับผมยังไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลยนะครับตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับก็จะมีไลฟ์ในเฟซใน TikTok เป็นหลักนะครับ ก็ครั้งนี้อาจจะไลฟ์ใน YouTube บ้างว่าผมยังไม่เคยไลฟ์แจกของใน YouTube เลยนะครับไลฟ์แจกของใน TikTok ผมทำมาแล้วนะครับ2 ครั้ง 3 ครั้ง ทุกๆปีนะครับไลฟ์แจกใน Facebook ก็ทำมาแล้วอาจจะไลฟ์ใน YouTube นะครับรอบนี้นะครับ เข้ามาน้อยก็ โอกาสที่จะได้ช้าหน่อยนะครับ ผมอาจจะให้ตอบคำถามแบบง่ายๆนะครับอาจจะให้ทายเลข2ตัวท้ายของ เหรียญ10เหรียญ5แบงค์20แบงค์100อะไรต่างๆนะครับก็ใครทายถูกก็รับไปเลยนะครับแค่นั้นกติกาง่ายๆฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกทีในไลฟ์นะวัยรุ่นจิโก